ส่องสเปค Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ Minorchange รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทาง Toyota ที่มียอดจองถล่มทลาย งานนี้จะสู้รถจีนได้ไหม ไปดูกันครับ โดยตอนนี้ทาง Toyota ประเทศไทยได้เปิดให้จองสิทธิ์แล้วนะครับ แต่ราคานั้นจะประกาศตอนเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ แต่คาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดห้า ล้านในรุ่น Long Range Front Wheel Drive และราวๆ หนึ่งจุดหก ล้านในรุ่น Long Range All Wheel Drive นะครับ โดยในรุ่น Long Range Front Wheel Drive นั้นจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหน้า Front Wheel Drive และมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดสี่ วินาที และชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง สามารถวิ่งได้ไกล หกร้อย กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น เอ็น ดี ดี ซี หรือ ห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนรุ่น Long Range All Wheel Drive จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ขับเคลื่อน สี่ ล้อ X Mode All Wheel Drive และมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน ห้าจุดหนึ่ง วินาที และชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง สามารถวิ่งได้ไกล ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น เอ็น ดี ดี ซี หรือ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ในส่วนของการชาร์จไฟนั้นรองรับทั้ง สอง รูปแบบนะครับ โดยการชาร์จแบบกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุดที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ และการชาร์จแบบกระแสตรง ดี ซี รองรับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ โดยการชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบแปด นาที สำหรับใครที่สนใจเจ้า Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ Minorchange อยู่ ก็สามารถจองสิทธิ์ได้แล้ววันนี้กับทาง Toyota ประเทศไทยครับ โดย สองพัน สิทธิ์แรกนั้นจะได้ส่วนลดพิเศษ สองหมื่น บาท และดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ